สวัสดีครับ พบกับโอมเชียงรายเครฟิชฟาร์มนะครับ วันนี้เรามาอยู่บ่อปูนฟาร์มตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็นการ เตรียมน้ำใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นบ่อที่จะเอาทำการชำลูกกุ้ง ตั้งแต่ โรงเดินไปถึงขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ก็จะใช้เวลาการชำอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วันนะครับ อันนี้เพิ่งเติมน้ำไป แล้วก็ ใส่ที่หลบซ่อนจะเป็นผ้าสแลม แล้วก็เป็นท่อ ท่อนี้จะเป็นท่อสอง สองนิ้วนะครับ ก็หั่นความยาวก็อยู่ประมาณ หกถึงแปด นิ้วนะครับ ก็หั่นลงไปเพื่อให้เป็นที่หลบซ่อน แล้วก็ในบ่อนี้ ในบ่อนี้จะมีหัวทรายอยู่ เจ็ดหัวทรายนะครับ แล้วก็บ่อที่จะใช้อนุบาลรอบนี้ ที่มาถ่ายให้ดูจะเป็นบ่อขนาด สี่คูณหก เมตรนะครับ ก็จะใช้การ ชำลูกกุ้งโดยใช้แม่กุ้งอยู่ สิบห้า แม่นะครับ ในการชำ ลูกกุ้งให้ขึ้นขนาดหนึ่งนิ้ว และ บ่อขนาดนี้ที่ผมเคยทดลองนะครับ ก็ไม่ควรจะเกิน ยี่สิบ แม่ ถ้าเกิน ยี่สิบ แม่ไปใส่แม่ไข่เยอะไปมันก็ไม่มีประโยชน์ครับ เขาก็จะมีอัตราการกินกันเองหรือควบคุมประชากรของเขาอยู่แล้ว ใส่ให้พอดีเพื่อ ให้เกิดความคุ้มค่านะครับ แล้วก็ถ้าเยอะเกินไปแล้วก็ต้องมาจัดเก็บ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เยอะเกินไปนะครับ ซึ่งอาจจะสิ้นเปลืองบ่อ บ่อ ที่ว่างก็ควรเอามาทำเป็นบ่ออนุบาลหรือเพาะ อ่า มาทำเป็นกุ้งเนื้อได้นะครับ แล้วก็ การชงแร่ธาตุของเรามีไม่มากครับ ก็สองวัตถุดิบก็คือหลักๆก็คือเกลือแกงเม็ดนะครับ สำหรับ อาหาร ก็จะเป็นเกลือแกงเม็ดที่ขัดขาวแล้วหรือไม่ขัด แบบเกลือสมุทรก็ได้ครับ ก็จำนวน ประมาณครึ่งกิโลนะครับ จุดประสงค์ของแร่ธาตุของเกลือก็เพิ่มแร่ธาตุวิตามินให้กับตัวกุ้ง แล้วก็เร่งการเจริญเติบโต แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือช่วยในการ ปรับค่าน้ำ พี เอช แล้ว แล้วก็ในส่วนของการฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นผงโดโลไมต์นะครับ ผงโดโลไมต์ตัวนี้ใช้ อยู่หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ผงโดโลไมต์มีคุณสมบัติเรื่องแคลเซียมและแมกนีเซียมเป็นหลักๆนะครับ ช่วยกระบวนการลอกคราบให้กุ้งไม่ลอกคราบติดขัดหรือว่าเกิดการตายในช่วงกระบวนการลอกคราบนะครับ สำคัญก็คือค่าน้ำที่เป็นพื้นฐานของ อ่าน้ำที่เรามาใช้ในระบบฟาร์มนะครับ ถ้าค่าน้ำอยู่ในเกณฑ์พอดีเราอาจจะใช้แร่ธาตุไม่เยอะ แต่ถ้าคุณภาพน้ำมีแร่ธาตุต่ำอาจต้องเสริมด้วย ตัวของแร่ธาตุรวม หรือใช้ดินในการเสริมได้ดิน ก็จะมีกลุ่มของแร่ธาตุรวมค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าเป็นแร่ธาตุที่ได้จากธรรมชาติอยู่แล้ว แต่แร่ธาตุจากดินเราก็ต้องคัดสรรดินที่ ไม่ปนเปื้อนสารเคมีเพื่อไม่ให้ลูกกุ้งที่เราจะชำตายนะครับ ไม่งั้นก็ จะทำให้ลูกกุ้งเราตายได้หรือทยอยตายได้ เพราะว่าตัวของลูกกุ้งก็จะ แพ้สารเคมีได้ไวกว่าของกุ้งไซส์โตนะครับ ก็จะประประมาณนี้ ส่วนการ เติมน้ำของของเราจะเติมน้ำไประดับที่ ยี่สิบ เซนถึง สามสิบ เซน แต่ส่วนใหญ่จะเติมที่ ยี่สิบ เซนก่อน แล้วก็ ทยอยเพิ่ม การทยอยเพิ่มเติมน้ำจะเป็นกระบวนการเร่งให้การเจริญเติบโตหรือเร่งให้กุ้งมีการ ลอกคราบได้ไวขึ้น ก็ทยอยเร่งวันละ เซนหรือ สองสาม วันทยอยเติมเซน เรื่อยๆจนขึ้น สามสิบ เซนอะไรประมาณระดับน้ำ สามสิบ เซนประมาณนี้จนกว่าเขาได้ขนาดกุ้งที่จะเอาพร้อมไปลง บ่อขุนกุ้งเนื้อจะเป็นบ่อบ่อดินหรือบ่อปูนต่อได้เลยนะครับ การชำลูกกุ้ง ในบ่อนี้ ก็ จะได้ลูกกุ้งอยู่ประมาณ สามพัน ถึง หกพัน ตัวครับ ขึ้นอยู่อัตราการรอดอีกที ถ้าสมมุติเพื่อน อ่า เพื่อนๆมีบ่อที่ สำหรับการชำเล็กๆ อย่างสมมุติบ่อ สองคูณสอง เนี่ย จะใช้เกลืออยู่ประมาณ หนึ่งกำมือ แล้วก็ใช้ผงโดโลไมต์อยู่ ประมาณ สองถึงสาม ขีด ก็จะลด หย่อนลงไปนะครับ อันนี้ผม มาถ่าย ขั้นตอนของ บ่อชำที่ใหญ่ไปหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผม วันนี้ กำลังเตรียมน้ำพอดีก็เลยเก็ตไอเดีย ถ่ายให้ ทุกๆท่านดูว่าว่าวิธีการชำอนุบาลแบบ ลูกกุ้งเยอะๆหน่อย ประมาณแบบไหนนะครับ ส่วนท่อตัวนี้เราก็โยนท่อไปประมาณสักร้อยกว่าท่อนะครับร้อยกว่าท่อนนะครับ ก็ผ้าสแลมก็ เอาเป็นที่หลบซ่อนแล้วพรางตัวแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยให้เขา แล้วก็ เดี๋ยวก็จะทำการเอา ผักตบชวานะครับ ก็จะมาใส่ผักตบชวาก็จะเป็นตัว ที่หลบซ่อนให้เขาด้วย แล้วก็เป็นแหล่งอาหารให้เขากิน และเป็นตัวบำบัดแอมโมเนียในน้ำนะครับ ได้ดี ผักตบชวาวันนี้ก็จะใช้ร่วมในฟาร์มตรงนี้ครับ ใช้หมุนเวียนในนี้เพราะว่า คือเราไม่ใช้ ของ นำเข้าจากข้างนอกแล้ว เพราะว่าเราไม่มั่นใจเรื่อง ติดโรคหรือติดพยาธิหรือไวรัสเข้ามาไหม เรา ทำการฆ่าเชื้อแล้วก็ใช้หมุนเวียนในนี้ครับ เพื่อป้องกันโรคหรือไวรัสที่จะมาติดสู่กุ้ง เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไวรัส อี เอ็ม เอส หรือไวรัส ตัวแดงตาขาวเนี่ยกระจายไปยังพวกสัตว์น้ำต่างๆที่อยู่แหล่งน้ำธรรมชาติแล้ว ซึ่งอาจจะปนเปื้อน ที่ถ้าเรานำพืชน้ำหรืออะไรจากธรรมชาติ ถ้าติดพาหะไวรัสเข้ามาก็จะทำให้ พันธุ์กุ้งในฟาร์มเราติดเชื้อ ก็จะเสี่ยง ความเสียหายที่จะทำให้กุ้งเราทยอยตายหรือเริ่มตายยกบ่อได้นะครับ ก็อันนี้คือปัจจัยที่สำคัญ ที่ เกษตรกร ส่วนหนึ่งที่เคยขาดทุน ก็เพราะเหตุนี้ที่ว่าลงกุ้งไปแต่ไม่มีพวกปลาหรือศัตรูเท่าไหร่แต่ผลผลิตได้น้อย ก็ต้องคอยระวังเรื่องไวรัสตัวของ อี เอ็ม เอส นี่ เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ เราจะได้หรือขาดทุนนะครับสำหรับทิปเล็กน้อยของการ เตรียมบ่อ ชำลูกกุ้งขึ้นหนึ่งนิ้วก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ